ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ คือคำถามที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งมาลองนึกๆดู จะพบว่าจริงๆ แล้ว อะไรที่เราเข้าใจว่าเป็นไทย หลายอย่างกลับได้รับอิทธิพลมาจากต่างชาติไม่มากก็น้อย และในจำนวนชาติต่างๆ นั้น ช่วงหนึ่งไทยเคยรับวัฒนธรรมเปอร์เซีย The Wild Chronicles จะเล่าตั้งแต่การเข้ามาประเทศไทย จนไปถึงจุดรุ่งเรืองของคนเปอร์เซีย และจุดเสื่อมที่ทำให้เราไม่ได้เห็นคนเปอร์เซียหรืออิหร่านในไทยเท่าไหร่ รวมทั้งสิ่งที่รวมอยู่ในสังคมไทยเรามาจนถึงปัจจุบัน สันนิษฐานว่าชาวเปอร์เซียอาจเดินทางมายังแผ่นดินไทย เพื่อทำการค้าตั้งแต่สมัยทวารวดี จากหลักฐานประติมากรรมดินเผา และภาพปูนปั้นรูปคนสวมผ้าโพกหัว ที่ค้นพบในพื้นที่นครปฐม อู่ทอง และเมืองคูบัว หรือราชบุรี อย่างไรก็ตาม ช่วงที่คนเปอร์เซียเข้ามาทำการค้าไทย มีหลักฐานชัดเจนคือสมัยอยุธยา และต่อมาก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถตั้งเป็นชุมชนได้ หนึ่งในชาวเปอร์เซียรุ่นบุกเบิกคือพ่อค้าอย่างอามัด หรือที่เรียกว่าเชคอามัด โดยเชื่อว่ามาจากเมืองกุม เขาเข้ามากรุงศรีอยุธยาในปี 1602 และสวามิภักดิ์กษัตริย์ไทย ปลายสมัยพระนเรศวรต้นพระเอกาทศรส เชคอามัดประสบความสำเร็จทางด้านการค้ามากจนเป็นเศรษฐีใหญ่ จึงตั้งรกรากในเมืองไทย และแต่งงานกับคนไทย เขาสร้างสายสัมพันธ์กับพวกขุนนางโดยคอยให้คำแนะนำเรื่องการค้าขายระหว่างประเทศ รวมถึงช่วยปรับปรุงราชการในกรมท่าในสมัยพระเจ้าทรงธรรม ด้วยผลงานและ connection ทำให้เชคอามัดได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้ากรมท่าขวา ดูแลการค้าต่างประเทศด้านตะวันตกของอ่าวไทย และรับตำแหน่งจุฬาราชมนตรีคนแรกที่มีการบันทึกไว้ นอกจากนี้เชคอามัดยังเป็นต้นสกุลบุญนาคอีกด้วย ซึ่งต่อมามีอิทธิพลต่อราชสำนักไทยหลายยุคหลายสมัย ปลายศตวรรษที่ 17 มีชาวเปอร์เซียอาศัยอยู่ในกรุงศรีอยุธยาหลายพันคน บางคนรับราชการ บางคนก็เป็นขุนนางใหญ่ ซึ่งพระเจ้าแผ่นดินพระองค์แรกที่แสดงการโปรเปอร์เซียชัดเจนคือสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระองค์มีสหายสนิทคือ อากามูฮัมหมัด อัสตราบาดี ผู้เป็นหลานเชคอามัด เขาผู้นี้มีบทบาทสำคัญในการนำกองกำลังมุสลิมช่วยพระนารายณ์ชิงราชบัลลังก์มาจากอา โดยใช้พิธีเจ้าเซนของมุสลิมนิกายชีอะห์พวกเขาเนียนเอากองกำลังมาจัดขบวนแห่ และเมื่อเคลื่อนขบวนเข้าเขตวัง กองทหารมุสลิมก็สามารถบุกทะลวงช่วยพระนารายณ์ชิงบัลลังก์มาได้สำเร็จ คุณงามความดีระดับนี้ พระนารายณ์จึงสร้างมัสยิดตอบแทน และมอบตำแหน่งอ๋อพระศรีนวรัตน์ อากามูฮัมหมัดก็คอยช่วยเหลืองานราชการแก่พระนารายณ์เรื่อยมา จนได้รับตำแหน่งเป็นอัครมหาเสนาบดี ด้วยการสนับสนุนของเขาส่งผลให้ขุนนางมุสลิมเป็นใหญ่เป็นโตกันมากในช่วงนั้น นอกจากนี้ยังมีขุนนางฝ่ายชำนาญการชาวเปอร์เซียคุมทหารฟาร์ซีกว่า 200 นายที่จ้างจากอินเดีย หรือที่เรียกกันว่ากองกำลังอาสาแขกเทพ ช่วงเวลานี้พระนารายณ์ยังมีดำริส่งราชทูตไปเปอร์เซียถึง 3 ครั้ง แต่ครั้งแรกเรือดันแตกเสียก่อน ส่งไปครั้งที่ 2 ก็โดนปล้นอีก จนมาถึงครั้งที่ 3 จึงไปถึงตะวันออกกลาง ซึ่งราชสำนักเปอร์เซียได้ให้การต้อนรับคณะทูตอย่างดี และได้ให้เข้าเฝ้ากษัตริย์สุไลมานที่ 1 แห่งราชวงศ์ซาฟาวิด ณ พระราชวังเชเฮลโซตุน โดยทางเปอร์เซียตอบแทนน้ำใจด้วยการส่งคณะราชทูตของตนมากรุงศรีอยุธยา ซึ่งการเยือนครั้งนี้มีบันทึกไว้ในนามสำเภากษัตริย์สุไลมาน เป็นหนึ่งในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญของอากัมมูฮัมหมัดคือ เป็นผู้ผลักดันให้มีการตั้งสถานีการค้าอังกฤษในกรุงศรีอยุธยาเพื่อถ่วงอำนาจของฮอลันดา ที่ตอนนั้นเริ่มบุกเข้ามาโจมตีชัยภูมิทางการค้าของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นกรุงศรีอยุธยากับอังกฤษจึงค้าขายกันรุ่งเรืองมาก ความสัมพันธ์อันดีระหว่างกรุงศรีอยุธยากับอังกฤษนี่เองทำให้มีฝรั่งหลั่งไหลเข้ามาค้าขายและรับราชการคล้ายกับชาวเปอร์เซีย รวมไปถึงชาวกรีกที่ชื่อคอนสแตนตินฟาลคอนนั่นเอง ฟาลคอนเป็นชาวกรีกที่สมัยเด็กยากจนแต่ฉลาดเฉลียว จึงได้ท่องโลกกว้างด้วยการเป็นลูกเรือสินค้าอังกฤษ จนได้มาถึงอยุธยา ด้วยความฉลาดเป็นที่ประจักษ์ทางด้านภาษาและวัฒนธรรมทำให้ฟาลคอนได้รับราชการเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมาเรื่อยๆในกรมคลัง ซึ่งการเติบโตนั่นเองทำให้เขาขัดแย้งกับอากัมมูฮัมหมัด จากนั้นฟาลคอนได้เพชรทูลพระนารายณ์ไปว่าอากัมมูฮัมหมัดใช้งบกับทหารรับจ้างมากเกินจริง คงจะฉ้อราษฎร์บังหลวง โดยตอนนั้นพระนารายณ์มองคำพูดของฟาลคอนมีความเป็นไปได้ จึงตัดสินใจลงโทษสหายของตนด้วยการร้อยปากด้วยเชือกหวาย จนเขาเสียชีวิตด้วยความทรมาน อย่างไรก็ตาม มีข้อมูลอีกด้านจากอาจารย์จุลิพงษ์จุฬารัตน์ภาควิชาประวัติศาสตร์คณะอักษรจุฬาว่าอากัมมูฮัมหมัดอาจโดนคนเปอร์เซียด้วยกันเองใส่ร้ายว่าโกงกิน เพราะขัดผลประโยชน์ด้านเงินเงินทองทอง เขาเลยถูกถอดออกจากยศและเสียชีวิตด้วยความชรา ไม่ว่ารายละเอียดจะเป็นทางไหน แต่ก็สรุปได้ว่าเขาถูกกล่าวหาแน่นอน เป็นเหตุให้สิ้นยศและอำนาจ จากนั้นขั้วอำนาจเปอร์เซียในไทยก็ค่อยๆเสื่อมลง กลายเป็นขั้วอำนาจฝรั่งที่นำโดยฟาลคอนขึ้นมามีบทบาทแทน แม้กระแสเปอร์เซียจะเสื่อมไป แต่ก็ยังฝังรากอยู่ในหลายสิ่ง เพราะอย่าลืมว่าช่วงชาวเปอร์เซียรุ่งเรือง พวกเขามีบทบาทในสังคมไทยอย่างมาก โดยมีการแลกเปลี่ยนทั้งในระดับชาวบ้านไปจนถึงสถาบันกษัตริย์ ซึ่งหลายอย่างกลายเป็นวัฒนธรรมที่เราไม่รู้ตัว มีเอกสารของชาวเปอร์เซียบันทึกไว้ว่า พระนารายณ์ให้นายช่างเปอร์เซียและอินเดียมาสร้างเมืองลพบุรี ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่วังนารายณ์ราชนิเวศจะมีความเป็นแขกผสมอยู่ โดยอาจารย์ยุริศพงศ์วิเคราะห์ไว้ว่าลพบุรีมีองค์ประกอบคล้ายกับเมืองอิสฟาฮานในอิหร่าน และรัฐสุลต่านแห่งเดคคาในอินเดียผสมกัน นอกจากนี้ยังมีการพบศิลปกรรม และประติมากรรมไทยบางส่วน อาจได้รับแรงบันดาลใจมาจากเปอร์เซีย เช่นลายดอกไม้หรือลายเรขาคณิตแบบอิสลาม ลายกนกเปลวก็คล้ายลายไฟอย่างเปอร์เซีย อีกทั้งราชทูตไทยในยุคอยุธยายังเลียนแบบการแต่งกายแบบเปอร์เซีย เพราะเชื่อว่าเป็นชุดที่เท่ในยุคนั้น คือสวมหมวกทรงแหลม ชุดคลุมยาว รองเท้างอน เห็นได้จากรูปคณะทูตของโกษาปานไปฝรั่งเศส ซึ่งเชื่อว่าชุดของกษัตริย์ไทยในภายหลังก็ได้รับอิทธิพลนี้มา สถาปัตยกรรมสำคัญเช่น ประตูวังนารายณ์ชนิเวศนั้นก็มีทรงโค้งแหลมแบบเปอร์เซีย และตามกำแพงก็มีช่องลักษณะเดียวกันไว้ใส่เทียน เพื่อให้ความสว่างยามค่ำคืน นอกจากนั้นยังมีร่องรอยน้ำพุเตี้ยๆแบบเปอร์เซียรายล้อมอยู่ ใช่ครับ น้ำพุในวังพระนารายณ์น่าจะมาจากอิทธิพลเปอร์เซียไม่ใช่ฝรั่ง สิ่งสำคัญอีกอย่างที่ไทยได้รับมาจากเปอร์เซียก็คือภาษา ในชีวิตประจำวันของเรามีคำเปอร์เซียอยู่มากทีเดียว โดยจะยกตัวอย่างมาส่วนหนึ่ง เช่น กุหลาบที่มาจากคำว่ากุลอับ แปลตรงตัวว่าน้ำดอกไม้ ซึ่งเปอร์เซียนิยมเอาดอกกุหลาบมาทำ คนจึงเรียกดอกไม้ว่ากุหลาบ บุหรี่ มาจากคำว่าบุรี แปลว่าเขาสัตว์หรือปลายแหลม เนื่องจากยาสูบสมัยก่อนเป็นม้วนและมีปลายแหลม เหรียญมาจากคำว่าเรียวหมายถึงเงิน ลิเก มาจากคำว่าดิเก ซึ่งเป็นเพลงสวดอิสลามที่มีท่าทางประกอบ ที่แขกเจ้าเซนพัฒนามาเป็นการแสดง นอกจากนี้ จากการที่ชาวเปอร์เซียมีบทบาทด้านการเดินเรือค้าขายในไทย ทำให้ไทยมีศัพท์ชาวเรือมากมายมาจากภาษาเปอร์เซีย เช่น กะลาสี มาจากคำว่าชลาสี แปลว่าลูกเรือ สลัง มาจากคำว่าซาลา แปลว่าหัวหน้า กระซับ มาจากคำว่ากระเสมหรือกระสบะ แปลว่าพ่อค้า แต่ในภาษาไทยหมายถึงผู้จัดหาสินค้า คล้ายอารมณ์เดียวกับเสมียน ที่สำคัญคำเรียกของกินหลายชนิดที่เราคุ้นเคย ก็มาจากเปอร์เซียทั้งนั้น เช่นองุ่นหรือกระหล่ำ หรือบางอันก็เป็นการแปลงจากต้นฉบับมา เช่น ขนมอาลัวที่มาจากคำว่าฮาลัว แปลว่าขนมหวาน หรือข้าวหมก มาจากคำว่าโมก ที่แปลว่าไก่ จากที่เล่ามาทั้งหมด เราจะเห็นการกลืนกลายของเปอร์เซียสู่ไทย ซึ่งอาจทำให้เกิดคำถามในใจว่า แล้วคนเปอร์เซียหรือแขกเจ้าเซนยังมีในไทยอยู่หรือไม่ คำตอบคือมีครับ โดยจะอยู่ในชุมชนรอบๆมัสยิดที่เรียกว่ากะดี ชุมชนที่สำคัญมีเช่น ชุมชนมัสยิดต้นสน อยู่รอบมัสยิดต้นสนหรือกะดีใหญ่ จากหลักฐานตอนบูรณะสุสานหรือกุโบ ทำให้พบรูปปั้นทรงอยุธยา จึงเชื่อว่ามัสยิดอาจสร้างขึ้นตั้งแต่เวลานั้น โดยปัจจุบันมีมุสลิมทั้งซุนนีและชีอะห์อาศัยอยู่ในชุมชนนี้ นอกจากนี้ยังมีชุมชนแขกเจ้าเซน สร้างรอบๆมัสยิดฮุไซนียะห์หรือกะดีเจริญผ้าหรือกะดีกลาง สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 ว่ากันว่าชาวมุสลิมชีอะห์ในชุมชนนี้ สืบสายตรงมาจากเปอร์เซีย และยังรักษาขนบธรรมเนียมเก่าๆอย่างเหนียวแน่น เช่น จัดพิธีแห่แขกเจ้าเซนทุกปี และคอยเปิดสอนศาสนานิกายชีอะห์แก่ศาสนิกชนรุ่นใหม่ทุกวันอาทิตย์ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง The Wild Chronicle ด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ ใครสนใจไปเที่ยวอิหร่านกับ The Wild Chronicle นะครับ มีการทำทัวร์ไปเที่ยวดินแดนแห่งอารยธรรมเปอร์เซียนี้หลายรอบหลายเส้นทางครับ โดยคุณผู้ชมสามารถสำรองที่นั่งหมายเลข 0828948444 0899276446 หรือ inbox ทางเพจ Facebook The Wild Chronicle หรือ Line Official Account The Wild Chronicle และพิมพ์คำว่าสนใจทัวร์อิหร่านได้เลยครับ